มันขาด มันขาดน้ำอยู่สองสามวันมันก็ยังไม่ร่วงนะสมสมัยก่อนนะที่ยังไม่ได้นั่นนะไอ้บางต้นนะที่มันติดนะ
ไม่ร่วง ครับ
แล้วก็ไม่ได้ใช้นะช่วงนั้นก็ ขาดน้ำสองสามวันนี่เหี่ยว
เหี่ยวเลยอ๋อแต่นี่คือมันไม่เหี่ยว
ใช่เหี่ยว ใช่ไม่เหี่ยว
แล้วพี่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 ใหญ่วัดจากอะไรว่ามันไม่เหี่ยวว่าขาดน้ำหรือที่ผ่านมา
ก็ที่ผ่านมามันเหี่ยว
อ๋อมันเหี่ยวนะอ๋อแต่ไม่ต้นมันสดชื่น
<laughs> เราเราไม่อยู่สักสองสามวันนี่กลับมามันเหี่ยว
เหี่ยวทันทีดูยอดความยอดใหม่ที่มานี่คือจะยาวพุ่งขึ้นมาเป็นศอกเลยนะ
ใช่ใช่แล้วดู
เป็นศอก
ดูดูดูช่อดอกมันเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ได้ออกข้างที่ปลายยอดอย่างเดียวมันออกแต่ตามตาตามตาตามก้านใบเนี่ย
อ๋อ
นะ
อ๋อมันออกอย่างนี้นะ
ใช่
อ่าเดี๋ยว
เพราะธรรมดามันจะออกออก
ถ่ายห่างๆหน่อย อ่ะ
ออกแค่ยอดอย่างเดียว
อ๋อปกติออกอย่างเดียวนี่มันออกตามตาฮะก็คือที่พี่เขาข้อแตกต่างว่าใช้ยิปซัมทอนคือออกทุกข้อเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ตามก้านตามก้านใบอ่ะมันจะออก
ออกทุกข้อ อ๋อออกทุกข้อนะโอเค งั้นเดี๋ยวไปดูต้นหลายๆต้นนะฝั่งไหนพี่พี่ใหญ่ต้นไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
แถบแถบข้างหน้านู้นก็มี
เดินทางนี้ก็ได้เนี่ยเดินต้นนี้ฝั่งนี้พี่ใหญ่ทางนี้ ก็คือสรุปโดยโดยนะโดยรวมก็คือยอดใหม่เนี่ยดูพี่น้องก่อนว่ามันจะสวย
ใช่
มันมันถีบเขาแล้วนะมัน มันพุ่งขึ้นมา
มันพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง
มันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็สิ่งสำคัญนะก็คืออะโวคาโดเนี่ย จะเป็นเชื้อรานะเป็นน้ำออกมาเนี่ย
เชื้อรา
ของเราหายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ต้องฉีดพ่นทางใบใช้หวาน ของพี่ใหญ่นี่หวานจากไหนมาไหนพี่ใหญ่หวานกว้างไหม
รอบรอบบริเวณคน
รอบรั้วนะชิดโคนก็ได้พี่ใหญ่ชิดโคนก็ได้หวานเข้าไปนะก็คือที่
ได้